สวัสดีครับ ผม don schellenberg พูดนะครับ ผมไม่ทราบว่าผู้ฟังนะฮะเป็นคนที่เทรดในตลาดทองหรือตลาดอื่น อะไรก็ตามนะครับ ผมมีความเชื่อว่า กราฟที่เราจะดู และศึกษาในวันนี้นะครับ คงจะมีบทเรียน ที่มีประโยชน์ในการเทรดทองหรือ Forex หรือ future ต่างๆ หรือหลายตลาดนะครับ ที่มีปริมาณการซื้อของไอการซื้อขายสูงนะฮะแล้วก็มีความคล่องในการซื้อขาย ประการแรกที่อยากจะพูดนะครับ ก็จะชี้นิดนึงนะครับว่านี่นะครับที่เรากำลังชี้อยู่ที่กราฟนะครับ คือวันศุกร์นะครับ ย้อนกลับไปอาทิตย์หนึ่งก็เป็นวันศุกร์ของอาทิตย์ก่อนโน้นนะครับ ว่าราคาขึ้นอย่างสูงมากเลยนะครับ คิดว่าห้าสิบหกเหรียญภายในวันเดียวนะครับ ในวันเสาร์ที่หลังจากวันศุกร์ ที่ชี้อยู่นี้นะครับ ผมก็ได้พูดว่าพูดในวิดีโอและก็ข้อเขียนที่ส่งไปให้ท่านนะครับว่า แล้วก็ถามคำถามว่าเออนี่แหละสูงนะครับแล้วก็ทองตอนนี้นะฮะจะไปสูงแค่ไหนจำได้ไหมครับพอถามอย่างนั้น แล้วผมก็ตอบเองว่าอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ในตอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังเสริมต่อไปอีกหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับว่า แนวโน้มที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเคลื่อนไหวของราคาของวันเดียว วันเดียวถึงแม้ว่าจะแข็งแรงมากไม่ได้ทำให้เกิดมีเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ผลได้ ของสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปนี้ห้าวันนะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ก็พิสูจน์ว่าที่เรา วิเคราะห์ไว้นั้นที่เราคิดไว้นั้น ก็เป็นความจริง อันที่จริงเมื่อมันขึ้นไปในวันอังคารนี่แหละครับก็ขึ้นไปได้ก็แข็งแรงพอสมควรนะครับคล้ายๆปกตินิดนึง แล้วก็ได้เข้าไปถึงเขต ที่เป็นแนวต้านแข็งแรงแข็งแรงที่เราได้พูดถึงมานานแล้วแล้วก็ที่วันนี้นะครับ มีเส้นนอน สีแดงอยู่นี่นะครับกำลังชี้อยู่เป็นการริเริ่มของเขต อาร์ หนึ่ง นะครับจากหนึ่งหกสองศูนย์ไปถึงหนึ่งหกสี่ศูนย์ที่เป็นแนวต้านแข็งแรงแน่นอนที่สุดนะครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่งราคาก็จะทะลุไปได้ แต่อาจจะยังยังไม่ถึงเวลานั้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะดู time frame ที่เล็กกว่านี่ daily นะครับ แต่เราจะดู สิบห้า นาที แล้วก็จะเห็นว่าอย่างน้อยในสัปดาห์ที่ผ่านผ่านไปนั้นนะครับ ก็มีโอกาสดีงามมากเลยนะครับ ที่ผู้เก็งกำไรจะหากำไรได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้นะฮะ Sto กำลังหักลงมา เอ็ม เอ ซี ดี คล้ายๆนอนนิ่งอยู่ในเขตศูนย์ของมัน ส่วน เอส เอ็ม เอ คือเส้นแนวโน้มนะครับ สองร้อย เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย นะครับ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งกำลังลง แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ก็คล้ายๆนอนนิ่งอยู่สูงกว่าราคานิดนึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ เอาละครับ หลายท่านนะครับ ถ้าท่านได้ดูการเคลื่อนไหวราคาในในในสัปดาห์ที่ผ่านไปนะครับ คงเห็นว่า ลำดับแรกคือวันวันพฤหัสนะครับ อาจจะหากำไรยากนิดนึงนะครับ แต่อีกช่วงหนึ่งไม่มีใครรู้ว่าแน่นอนว่ามันจะลงมาแค่ไหนครับ แต่ว่าสัญญาณก็ชัดเจนว่ามีโอกาสแน่ๆ เอาละครับ ต่อไปก็อยากจะให้รู้ว่าที่เรากำลังพิจารณาอยู่ แล้วก็คาดว่าคาดหมายไว้ว่าจะมีอะไรบ้างเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนนั้นอยากจะลงไปดูที่ สิบห้า นาทีนะครับ กราฟ สิบห้า นาที นี่ครับนะครับในวันที่ สอง ถึงวันที่ หก ก็คือ ห้า วันของสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ แล้วเราเห็นว่า ตรงนี้นะครับมันเริ่มเคลื่อนไหวตรงนี้ ลงมานิดนึงแล้วก็เริ่มขึ้น แถวแถวนี้นะครับ มันแล้วแต่ว่าเราใช้ ไอ้เทคนิค หรือว่าวิธีวิธีใดที่จะดูตลาดนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็ได้ใส่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ เท่านั้นไม่ได้ใส่เครื่องหมายหรือว่า indicator อะไรมากมาย อันนี้ simple มาก เพื่อเราจะได้ดูชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่นี่นะครับมี breakout มี breakout ของ high เก่าในของของวันวันวันจันทร์ นะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็มีโอกาสในนี้แน่นอน ไม่ได้หวังว่าจะไปสูงกว่านั้นพอเรารู้ล่วงหน้าว่านั้นเป็นแนวต้าน แล้วก็ต้องใครๆเมื่อเราเข้าไปเราก็รู้ล่วงหน้านะครับ เราก็ระมัดระวังไม่ได้หวังว่าจะ ไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรืออะไรแบบนั้นนะครับ ภายในอาทิตย์ที่ผ่านไป แล้วก็เริ่มไปข้างๆพักหนึ่ง พอถึงวันพฤหัส นี่ก็หักลงมาเยอะมากเลยนะครับในวันนั้น ถ้าเรามีโอกาสดูในเวลาที่มีการเคลื่อนไหวนั้นนะครับ ลักษณะนี้ก็น่าจะบอกเราไว้ก่อนว่ามันมีโอกาสลง นะฮะ มี higher high มี lower low lower high ถ้ามันลงมาทางนี้นะครับ มันก็จะเป็น lower low ซึ่งเป็นโอกาสเป็นโอกาสจริงๆ แล้วก็ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่กำลังชี้อยู่ ถ้าเราไม่ได้วันนั้นนะครับ ในตอนนั้นก็ยังมีโอกาสอีก แต่ก็อยากจะบอกนะครับ ในวันศุกร์ใกล้เวลา เวลาเช้าของนิวยอร์กนะครับ ก็มีการประกาศในเวลาแปดโมงครึ่งเช้าที่นิวยอร์กนะครับ เป็นการประกาศในเรื่อง สำคัญประจำเดือนนะครับหนึ่งนั้นได้แก่เรื่องของคนที่ตกงานนะฮะทั่วๆไปไม่เกี่ยวกับ ไร่หรือทุ่งนาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพวกคนคนที่กำลังรับจ้างอยู่ประจำประจำนะครับ แล้วก็ธรรมดานะฮะมันก็จะเกิดมีอารมณ์เข้าไปในตลาดมามากใช่ไหมเพราะงั้นเราก็เห็นว่ามี volatility สูงขึ้นลงอะไรอย่างวุบวับนะฮะแต่ภายในไม่นานมันก็ลงมาแล้วก็ขึ้นมาทดสอบ breakout อันนี้ อันนี้ก็เป็นโอกาสตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าได้เข้าในในประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เกือบ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะยังไม่ถึงแต่เกือบนะครับ ก็มีโอกาสได้กำไร ไม่ไม่น้อยนะครับ ถ้าพลาดอันนั้นก็ยังมีโอกาสอีกนิดนึงครับ ซึ่งอย่าดูถูกนับนะนะครับ อันนี้ก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับ อย่างน้อยก็ ห้าหก เหรียญก่อนที่จะใกล้เวลาปิดของตลาดในนั้นนะครับ ผมก็ขีดเส้นพวกนี้ไว้นะครับ เพราะว่าทำได้ในทุกตลาดไม่ว่าท่านจะเข้าในตลาดไหนก็ตาม ไม่ได้เซ indicator ให้เห็นนะครับ ว่าเราได้เรียนรู้ได้บทเรียนมากมายก่ายกอง เมื่อเราดู กราฟที่คล้ายๆ กราฟเปล่า ท่านจะเทรดทองหรือจะเทรดตลาดอะไรก็ตามนะครับ ขอให้ได้รับ บทเรียนจากกันนี้บ้าง หรือการศึกษาของตัวเองหรือการเข้าตลาดโน้ตไว้จะเป็นความรู้เพื่อได้กำไรในขั้นต่อไป เทรดอย่างระมัดระวังอย่าลืมที่จะใส่ cut loss ในทุกโอกาส ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ